อุ้ย ดอกจุ่มจูงก็มีครับผม
เต็มเดินเลยบ้างครับผมโอ้ย
ดอกงามๆเลยครับอุ้ย
โอ้ย
มึงเนี่ยอุ้ย
โหดพ่อ
ปาด ปาด อุ้ยผมนี่มีเป็นเศร้าครับผม
เป็นจุ่มเลยครับ
อุ้ยนี่ครับ
ไหนนะ
ดอกงามๆเลย
อืมดอกงามเลยครับผม โอ้ยป๊าด
นึกว่าดอกเดียวครับผม โอ้ อุ้ย
โอ้ย
ดอกยางงามเลยครับ จะพอจะเห็นเด้อครับนี่ยังบ่
โอ้ยเป็นกอเป็นเงาเลย
เป็นกอเลย
สองบาทสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับผมมาบอกกับสองเบาเทิงดอยเฮตะไคร่คือเก่าครับผมมื้อนี้
หลังจากนี้เมื่อวานสองบาวขึ้นดอยเห็ดกอแดงครับผม
แมนครับผม
สลับไปสลับมาครับเห็ดตะไคร่เนาะบ่าวเนาะ
แมนครับ
ครับผม
อยู่สองดอยครับผมดอยเฮตะไคร่ดอยเฮกอแดงครับผม
ถ้าบ่มากะเน่าครับดอยครับผม
แมนครับผมมื้อนี้พาพี่น้องปีนดอยสูงอีกแล้วครับผมสูงสูงครับผม ดอยเฮกอแดงว่าสูงแล้วดอยเฮตะไคร่สูงกว่าครับ
โอ้ย กว่าสิขึ้นมาได้พักอยู่ประมาณ สามสี่ เที่ยวครับผม
อันนี้ก็ตั้งแต่เครื่องดอยแล้วครับพักที่สองเที่ยวแล้วครับผม
ไปเราไปลุ้นเบิ่งกับสองบาวสิหมานส่ำใดครับผม
แมนครับผมไปครับ
ดอกแรกแห้งมันครับผม
ยังดอกงามอยู่เนาะ
แม่นครับ
ดินแห้งเร็วเนาะ
แม่นครับผม แห้งแห้งเลยครับบัด
แม่นใบไม้ควบควบแล้วครับ อืมเห็นดอกงามแห้งครับ
ดอกงามเลยครับผม
กำลังบานใหม่เนาะ
แม่นครับ
เห็นบ่ เห็นอยู่
โอ้ยป๊าด
นึกว่าดอกเดียวครับผม ไม่ได้นอนก็ยังมีอยู่นี่
อืมดอกงามเลยครับผม
กำลังบานใหม่ๆเลยครับ
เจ้าดอกอ่ะ
อีกดอกนึงบ้าง มีฝั่งใต้อีกดอกนึง ดอกกำลังงะๆครับ อุ้ย ดอกยางงามเลยครับ มันนี่ออกห่างๆออกใหญ่ๆครับผม ดอกนี่ เน่าถิ่มกระไรเนาะ
แม่นครับ
ท่านเบิดได้ป่ะ
ไป
ลงไต่
นี่บ่
หมอ มาพี่เดี๋ยวไปพุ่นเดี๋ยวไปพุ่นมา
อุ้ยยังกองอยู่หุ่นเบา
ใช่
หุ่นขาวๆหุ่น
โมยังกวางเฮ็ดก็คักอย่างเดียว มันนี่ออกยาย แต่ก็ออกหลายอยู่ครับผม
ข้างล่างก่อนครับผม
เดี๋ยวไปขึ้นเดินเครื่องเนาะ
แม่นครับ
พูดมันขึ้นตัวนี้
ดีป่ะทั้งที่
นี่กระดอกใหญ่ๆครับผม ได้บ่ได้บ้าง
ได้ป่ะ
โอ้ยได้อยู่ โอ้ยอีหยังคือเกิดอยู่ในเงาเนี่ยพี่
เต็มเลย
นี่ก็มีจุ่มหนึ่ง โอ้ย
มดแดง
หลายดอกเลยครับ
มดแดงสิ
นี่เจ้าของเพิ่น ขอในเด้อ บ่ได้
บ่ได้
อีกจุ่มหนึ่ง
อ่ะแนะนำสองบาทมาครับผม
ข้างใต้ก็เห็นอยู่ครับผม มาข้างใต้นะ ต้องสูบเลย นี่จะดอกยังไงเนาะ ได้แล้วเนาะ นี่บ่ได้ยังได้ทองขาวบ่นี่เบา เดี๋ยวดอกขึ้น นะ
บานใหม่ๆเลยครับผม
นี่ครับ นี่แต่ดอกงามๆนะครับหนูควรมาตกใจ
นี่ครับ
ออกเป็นหมูอยู่คือเก่าเนาะ
แม่นครับ โอ้
อุ้ย
ย ป๊าด
ปาด ปนอิ่มครับนี่
ได้ปะเนี่ย
มันไม่ได้ มาเบิ่งดอกนี่กับดอกไงคือกัน พี่ เอาสองดอกอยู่กัน สองสามดอก อืม ทางหลังข่อยเปล่า
ใส่ผม
ง่ายเลยคุณ โอ้ยแต่ละดอกครับวันนี้
อ๋อ
ดอกหน้าหนาแข็งๆเลยครับ นี่ดอกบักแข็งนึงครับ ถือบ้าง
มันจะสิบ่ได้เนาะ
นี่ไง เป็นมาแต่ข้างนอกนะ โดนๆที่พอดอกเนาะ คิดว่าสิบ่หมานปานนี้ครับ
มันก็ติดดีดี
เหนียวเหนียว
สาดได้ไหมครับผม
นี่ บานกับบานงามครับวันนี้ พี่บ้า
เลี้ยงกับตาใหม่แล้วครับผม ดอกมันใหญ่แห้ง
นี่ พี่บ้าอีกสองดอกอ่ะ
ไป
พี่ นี่อีกดอกนึง ยังขอเป็นมูอีกเด้อครับ
ไม่สูงไม่ค่อยหลายปานใดครับผม
แม่น เขาก็เป็นหลายมือดิ อีกดอกนึง ลมจำบัดดอกน้อย อยู่กลางทางยางเลยครับ อุ้ย อุ้ยขาครับ อุ้ยหกเจ็ดดอกครับผมนี่
จุ่มเดียว
เมียน นี่ เฮ้ย
จุ่มเดียวเลยครับผม
เมียนครับผมพี่บ้า
อ้าว
พี่ก่อนบอก นี่พี่ อีกสองดอก พี่บ้าข้างใต้พี่ ต้องเปิดเบิ่งได้ดีครับ ทั้งหนาทั้งหลาย
นั่นสองบาร์มากครับผม
นะครับ
หลายครับครับผม
หลายคักหลายแน่ครับพี่น้อง เอามาเป็นจุดเป็นกอเลยนะเบา
เนียนครับ ฮะใช่ละ
ไก่หอนเดียว พี่น้องเห็นว่าอุ้ยแม่นปลูกไว้บอกพี่น้องสิว่าเลยครับหลายแห้ง แต่พอจะออกย้ายไปเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาดอกไปก่อน โอ้โหเนาะเนี่ยโอ้ยอยู่เหงาไม่เหงาเดียวครับนี่
ครับ
พี่ล่ะ
ได้ละ
นี่
หาทางเขาบ่พอ
ทางนี้ทางนี้
โอ้ยเป็นกอเป็นเงาเลย
เป็นกอเลย อืมเดี๋ยว
นี่ครับทางพี่
ใครอยู่ยังมาท่านอยู่เนาะ
นี่ครับ
ถึงหน้าหัวเจ้านึกว่าจะบ่หมานแล้วครับ นี่ปวกขึ้นละ
สุดยอดความเอา
พุ่นมาไปครับพุ่น แบบหลายเลยนะ เอาครับเอาเนี่ยครับผม เป็นบ้างจุ่มนี่ มันที่ล่ะไม่เห็นว่าอุ้ย
ทางเงินมาเนาะ
เนียนครับ พี่ล่ะไม่เห็นหน่อยมันพี่พี่
อืม ยังมีอีกครับผมพูดละ
พี่พี่เนี่ย
ได้เบิดได้
ได้เบิร์ดนี่ ยังมีอีกครับ
ยาวไปยาวไปครับผม
นี่
โอ
อุ้ย
้ย
ดอกจุ่มจูงก็มีครับผม
เต็มเดินได้บ้างครับผมโอ้ย
อุ้ย นี่ ดอกงามๆเลยครับ
ปาด
นี่ดอกบานกับบานงามได้เบานี่
แม่นครับ
เป็นดอกนึงครับผม ได้บ่ บ่ได้ มันจุ่มได้เบาเอ้ย พี่
โอ
อุ้ย
้ย
มึงเนี่ยอุ้ย
โหดพ่อ
ปาด อุ้ยมาสวรรค์คักแท้มื้อนี้ จังไหนน้อยจึงบ่ถือดอกน้อยนี่ ใส่ครับ บ่ได้มากพี่แล้ว เนี่ยที่ออกคักแท้มื้อนี้ เพิ่นเอาเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้ เดี๋ยวว่า อุ้ย มามาต่อพี่
อ่า
แต่ห่มนี่ดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นครับ มันทึบครับผม
แม่พุ่นดอกนึงนี่พุ่น อืมบ่ได้
ได้
ดอกจูมก็ทางขึ้นคักแต่เบา นี่นี่
เป็นจุ่มได้ครับ
อุ้ยนี่ครับ
ไหนนะ
อืม
ได้ปะ
ตัวนี้ได้อยู่ เอาไปย่างครับนี่ ดอกนี้หน่อยยังก็คักแท้
เนียนครับผม ผุดผู้
นี่ดอกน้อยเก่าบ่ได้ครับผม ตัวนี้นิ่มครับ พี่บ้า
ยังมีอีกครับผม
อย่างขาวๆนะเบาคือหลายแท้ เมนบ่ อุ้ย
ปา
ปาด
ด
อุ้ย
โคตรโพ่ครับ
โอ้ยมึงเนี่ยครับโอ้ยเสียดายครับครับนี่ ดอกได้ดอกบอเนาะ นี่บ่ได้ ตัวนี้ก็บ่ได้ครับ
พูดนะ
บ่ได้
โอ้ย
นี่ โอ้ย
พูดนะครับผมเบิ่งขึ้นล่ะ
เนียนครับ
บ่ได้เบิดเลยครับ
มา
ยังมีดอกได้อยู่
เนียน
แต่ว่าบ่ได้ครับ
ได้อยู่สี่หาดอกครับผม ผุ่นทั้งผุ่นได้อยู่
โอ้เสียดาย
นี่ดอกนึงข้างใน
มาเลย
โอ้ยเสียดายเนาะ
เนี่ย
ดอกนี้ได้มั้ย นี่ก็บ่ได้ครับ
อืม
เป็นสิบกว่าดอกครับผม สองสามดอก ดอกงามด้วยครับ
อืม
บ่ได้ บ่ได้
ไปทางไหนบ่
ทางสี่อีกสามสี่ดอกครับ โอ้ มือออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ
แม่นครับ
เป็นเอาหลายแห้งครับผม บ่ได้มา
เขาบ่ได้มาจักมื้อแล้วบ่นี่
สองสามมือนี่แหละ แม่นบ่สามหรือสี่
โอ้โอ้ระวัง
สี่ป่ะ ดอกแดงกำลังบานก็งามงามครับนี่ ส่วนดอกนึง
มาทางนี้ก็สิได้เห็ดกอครับผม
แม่นครับผม ขอขอพร้อมกันพ่นเนาะ
อืมครับ
เรามาก็เลยต้องสลับไปสลับมาครับ
นี่เด้ขาวๆพูน
เพื่อนบ่ได้ อืมหอมนี่ก็ออกคักครับผม
จักดอก
แปดเก้า แต่พอสิเห็นนะบางยังไม่ทันได้หา ได้บน โอ้ยได้ เอาไปแต่ย่างหอมๆครับ
แม่น
คุณมาไปคุณก่อน ผมเดียวกันเด้อครับ ไปทางหลังแล้วบัดนี้เห็นแต่จูมาตั้งสายลายอยู่บ่าวเอ้ย
ไหนใจ
พี่มาพี่พี่พี่ พี่เห็นบ่
ไปใส่
เด้อผมไม่เห็นเบิดพี่พี่ไปพุ่นพุ่นพุ่น โอ
โอ้ย
้ย ที่ล่ะ
ป๊าด
ดอกน้อยๆก็ขึ้นหลายหลายครับผมนี่ พี่ พี่นี่ โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ใหญ่เลยครับ แต่พอที่เห็นเด้อครับนี่ยังไม่ทันได้หาเนาะ
อืม
ปกติจะออกอยู่เงาผมนี่
ป๊าด
อุ้ยผมนี่มีเป็นเศร้าครับผม
เป็นจุ่มเลยครับผม
เนียน
นี่จะจุ่ม
เฉพาะจุ่มนี่ก็มีแต่จุ่มเป็นกำครับผม นี่
ป๊าด
พี่เบาข้างหลังนี่แม่นเบิด
ไหน
มาไม่พี่ครับพี่ น้ำสองเบาไปเรื่อยๆครับผม
ถ้ายังปวดขาหมดแล้วครับ
เนียนครับ ถ้าอยู่ขึ้นมาถึงหลังคู่แล้วบ่ได้ปีนไปไหนเนาะ
แม่นครับ
ดอกนึง แต่ดอกบัวใหญ่ไปได้ครับผมนี่ มาสีบ้าไป
ใส่
นี่ มองนี่นี้ ดอกบัวใหญ่ครับแต่ความหอมนี่ บัวน้อยหนาดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ไปย่างไปตะนาอีกบัดบ้าง
ช่วงหน้าหนาวมันก็สิออกดีมากๆเนาะ
เมียนเห็ดน้ำหมอกแห้งแซ่บเด้
นี่เห็ดน้ำหมอกครับผม
อี นี่เป็นขาวๆอยู่ ฝุ่นอุ้ยแมนเบิดฝุ่น บ่ได้ เพิ่นว่าเห็ดน้ำหมอกออกหลายหลายเด้
เดี๋ยวครับมาลุ้นเบิ่งกับสองบ่าวครับผม
แม่นครับ
ใบไม้ก็หลายจังซี่เนาะแต่ออกดี
แม่นมันใบไม้หลายความชุ่มชื้นมันก็เก็บได้ดีเนาะ
แม่นครับ
มา มากี่ยีพูดเป็นขาวๆอยู่พุ่น
ไปอีก
นี่เอาแต่มองนี่ก่อน หุ่นบาน โอ้ยหุ่นขาวๆเลยเบาเอ้ย
ใช่
พี่มึงเนี่ย โอ้ยพี่ครับพี่พี่ไปหุ่นไปหุ่นหุ่นย้ายไปหมดข้างหลัง ดอกมีแต่ดอกงามๆเด้อคราวนี้นะ ทั้งผี ผมเดียวนี่เก็บจนวิ่นเนาะ
แม่น
นี่มีแต่ดอกยังไง อุ้ยน้องถิ่มเป็นเจ้าดอกแล้วมั้งหันนี่
แม่น
ดอกไงครับครับ อยู่บ้านมาทั้งที่
งามดอกใหญ่
ดอกไงแต่งามเด้อครับนี่ ทองขาวจั่วเลยครับ ไปห่มจะหนาคุณบ้าง เนี่ยไปเป็นขาวๆอยู่คุณบ้าง นี่ครับ ดอกงามๆเลย ต้องสีบ้าสิ สองดอก บ่ได้
ยางลูกเดียวครับผม
นี่ครับฟังเพื่อนเป็นเพจนะครับ
ป๊าด
หลายครับคุณ แม่นเบิด
จุ่มที่
ถ้าอยู่ฝนบ่ตกเนาะ
จุ่ม
โอ้ มันก็ขาวอยู่เห็นบ่ นี่ไหนนี่ ลองเป็นได้ปะ
มานำมาครับผม ดีแล้ว
ได้ดอกเดียว ดอกนี้ กันได้เบอร์ผู้ดอกนี้เนาะ
อืมครับผม
ไม่มีหอนมองไส้นะครับ
ได้แล้วป่ะ
นี่ดอกนี้ได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ถูกปะ
นี่
ได้ปะ
โอ้ยบอกกับที่บ่อยากตองครับผม สุดยอดความหมานครับผม
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเอาหัวแห้งครับผม
ครับคุณนะความหมานครับผม
สองตาครับ
เมื่อกี้ก็เห็นคนขึ้นไปอยู่เนาะ
มีครับผมมือสาวมาหอดคนกับยางลงไปแล้วครับผม
แม่นครับผม
เพิ่นได้ไปเป็นตาใส่ถุงหอมเนาะ
ครับ อลังการความหมานอยู่ครับผม
เมียนครับผม
ปาด
ที่ละครับจุ่ม
งามไหมเนาะ
มีทั้งจุ่มทั้งบานด้วยครับผมบานกับบานงามครับ เนี่ย
อืมแม่นครับผม
ทองขาวๆเลยครับ
ครับ สุดยอดอลังการความหมานครับจักจูมจักบานเนาะบานเนาะ
แมนครับผม
ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเฮ็ดไข่ก็ติดต่อสองบ่าวมาได้ครับผม
แมนครับ
ครับนี่นะความใดความหมานที่สองบ่าวมาเก็บสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ
แมนครับผม
จังใดก็เป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นสองบ่าวนำเด้อครับผม
แมนครับผม
บ่าวพุ่งกับปลาตนก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เขามาร่วมเดินทางมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
ครับผม
ตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดจบคลิปครับผม
แมนครับนี่นะครับผลงานของสองบ่าวมันนี่กับหมานเติมอลังการนะบ่าวเนาะ
ครับ
มีแต่ดอกงามๆหอมขับดอยเลยครับผม
ไปฝนสิมาแล้วครับผม
หมื่นมาแล้วครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไม่พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปครับบ้าน
กลับบ้านครับ
กลับบ้าน